ชอบภาคไหนนะชอบ
จริงๆแล้วมันไม่รู้สิผมว่าพี่เล่าเรื่องง่ายๆแล้วมันเข้าใจง่ายมาก แล้วทำไมผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนดูหนังง่ายๆไม่เข้าใจ <laughs> ผมก็งงเหมือนกัน
สักระยะหนึ่งมันเริ่มกลมละ คุณเล่าเรื่องได้ดีมาก ใช่ใช่คือ อยากให้เด็กรุ่นใหม่อะที่เขาเรียนใต้เรียนมาดูนะ คือมันมีอะไรที่ต่างจากหนังหลักๆที่เราดูมันเหมือนที่พี่แอนพูดว่าเรากินอาหารก็แกงก็เดิมๆรสชาติก็เดิมๆแต่ถ้าเราได้มีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมใช่ไหมคะมันก็จะทำให้อรรถรสทำให้การใช้ชีวิตใช่ไหมเราได้มีโลกทัศน์ในการมองอ่ะมันได้อะไรอ่ะคือไม่เคยดูหนังแบบนี้ไงพี่มันก็เลยรู้สึกแบบว่า ดีอ่ะความรู้สึกดีมันกลมไปเรื่อยๆไง
ดูเป็นเรื่องเดียวกัน
ทำให้เรากระตุ้นความรู้สึกว่า ต้องมาดูตอนที่ให้สัมภาษณ์ที่รายการไทย PBS ใช่ไหมคะที่พี่บอกว่าถ้าคนดูต่ำกว่า50 คนจะเลิกกัน เราก็เลยต้องมาเพราะเราไม่อยากให้เลิกเพราะว่าคุณ พี่แสดงตัวตนของคุณพี่ออกมาไงคุณพี่เป็นแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคนอย่างเงี้ยมันน้อยอะในสังคมอะ
ผมมานี่ก็
คนที่ทำหนังอะ
อุดมการณ์ที่พี่พูดเนี่ยผมเฮ้ยแม่ง
เพราะว่าแต่ก่อนไม่ใช่เป็นคน
ใช้ได้นะผมก็เลยมาดู
แต่ก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะพี่แต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ว่าเราเปลี่ยนความคิดไง
ผมไม่รู้จักเลย
เราเปลี่ยนความคิดวิธีคิดใช่ไหมพอเราเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเราก็เปลี่ยน
ใช่
เพราะพี่ก็ศึกษาธรรมะพี่ก็ปฏิบัติธรรมหรือว่าพี่บวชมา10 ปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยเชื่อมั่นเราศึกษาธรรมะด้วยเหมือนกันเราก็เลยเชื่อมั่นว่าในเมื่อคนที่ background เขาเป็นแบบนี้เนี่ยเราคิดว่ามันต้องมีอะไรดีๆอ่ะ
บอกว่า มันได้เห็นวัฒนธรรมของประเทศไทยอ่ะ ที่มันไม่ค่อยมีในหนังทั่วไปอย่างเช่นแบบภาษา เหนือภาษาใต้ภาษาอีสานอะไรเงี้ย หนังทั่วไปมันจะไม่ใส่อะไรมาเยอะขนาดนี้ผมว่า มันจะไม่ค่อยได้เห็นรายละเอียด ที่เราคิดว่าประเทศไทยมันเป็นยังไง ประเทศไทยมันน่าจะมีความหลากหลายอย่างกว่าที่เราคิดนะครับ
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบดูหนังนะ ในรอบ 20 ปีผม ดูเรื่องนี้หลังจากผมได้ดูจาก รายการช่องไทย PBS อยากจะมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย หนังนอกกระแสเนี่ย มันเป็นยังไง มันต้องคิดตามตลอดฮะ หนังมันต้องคิดตามตลอดแล้วก็มันเดาไม่ออกว่าหนังมันจะไปทางไหน จุดจบมันอยู่ตรงไหน ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยคงจะ มีคนแบบเนี้ย อยู่ในสังคมนี้เยอะๆแล้วก็ช่วยกันทำอะไรออกมาให้มัน คือเป็นประเภทคนถ่วงความเจริญนะครับ เจริญกันมากแล้วเราขอถ่วงไว้บ้างก็ยังดี